เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอนเสาไฟกินรีเสาไฟพญานาคเสาไฟควายตูบเสาไฟหน้าโง่ เรื่องเสาไฟกินรีกินไม่เลิกสวนกระแสงบโดนเบิกไม่มีหงอจัดมาอีกไอ้นายกอบต.บอกชาวบ้านเขามาง้อขอแสงไฟ หน้าหนาเท่ายางมะตอยหรือหน้าเค้กหรือติดหนี้ต้องรีบเสกให้เงินหายกรรมการที่ร่วมโหวตมึงก็ควายคนจับจ้องยังไม่อายยังหัวกันตระกูลมึงนามสกุลนกขมิ้นมานอนกินรับเงินเดือนกันสุขสันต์เอาแต่ญาติมาทำงานสานสัมพันธ์อ้างชาวบ้านบ้านใครกันก็บ้านมึงกูไปส่องมาหมดแล้วหน้าเว็บไซต์ใครเป็นใครแซ่อะไรขุดให้ถึงนั่นก็หลานโน่นก็ลุงกูตะลึงกรรมการที่โดนดึงเป็นญาติกันตัดฉากมาที่ร้านค้าที่มันหัวอย่าไปกลัวมันปิดหนีไปสวรรค์โน่นลูกชายเป็นนักร้องเพลงมัน อยู่แกรมมั่วเสียงหวานหวานนามคชาเอามาออกรายการแฉสิครับพี่นามสกุลอัญชุลีประดิษฐาถามเลยจ้าพ่ออยู่ไหนพระบิดามาให้ข่าวบ้างสิจะเรื่องเสาไฟ ชื่อคชาแปลว่าช้างมันต้องกล้า รณรงค์ตาต่อตาไม่หวั่นไหว เป็นช้างศึกหรือช้างน้อยหรือว่าควายกล้ากล้าหน่อยอย่ามาอายหากทำดีบอกมาเลยเล่าบรรยายเรื่องพ่อแม่รวยแสนรวยรวยของแท้เพราะขายที่หรือคชามีร้านขายกินรี เงินที่มีไม่ได้ฟรีแต่ทำงาน กูรำคาญไอ้นักข่าวไม่กล้าพูดเสือกปิดปากปิดหูรูดเหมือนกลัวศาลไม่ลงชื่อแต่บอกใบ้แอบประจานให้นักอ่านไปสืบสานควานเอาเอง PPTV คือตามติดแท้อีพ่อช่องปอบนิวส์ก็ซ้ำต่อเล่าข่าวเจ๋งสันติเสือกเรื่องตีข่าวราวนักเลงหากตีเก่งยายไม่เบ่งกับคชาส่วนมดดำก็รู้อยู่นามสกุลสังกัดตัวแอบเป็นตุ่นหลบหลังฝาหรือนายใหญ่สั่งให้เงียบขยิบตาให้มองข้ามอย่ามาบ้าแฉก่อนชัวร์ส่วนตัวกูแม้ไม่ชัวร์ก็ขอแฉปปป.ยืนชะแง้หาเจ้าสัว ชื่อบางกอกไฟถนนชื่อน่ากลัวพรบเรื่องการหัวกำลังมายายไม่ถามนักร้องดังตึกแกรมมั่ว ธุรกิจจะหมองมัวหรือเปล่าหนา ทำหน้าแบ๊วตอนถ่ายรูปเมืองมายาแต่เบื้องหลังพระบิดาค้าความตายโทรไปเลยหาพ่อมึงคชาน้อยสมบัตินี้คือลาภลอยจากค้าขายหรือจากหัวประมูลกันกี่พันรายยายจึงได้แต่บ้านมึงที่เข้าวินเสาไฟฟ้ายังไม่พอลามไปทั่วแบรีเออร์กี่พันตัวไอ้ใจหินที่วางเรียงบนถนนแบกะดินกิ่งแก้วโรสมึงก็ฟินแดกกันบานพวงมาลัยคือลวดลายแบรีเออร์ดันราคาให้แพงเวอร์ลวดลายหวานแล้วรูปปั้นวงยักษาอสูรมารก็จัดสรรมาสืบสานสะพานลอย จักรวรรดิทศกัณฐ์อินทรชิตกลางถนนแสดงฤทธิ์รถโดนสอย 13 ศพนักศึกษากระบะลอยเพราะคนขับมันหลับผอยด้วยสุราอีเวนี่ช่องส่องเป็ดบอกยักษ์ดุมากินคนมุทะลุวงยักษาแท้จริงแล้วคนขับรถเกินอัตราเป็นที่มายักษ์ถูกด่าว่ากาลีอีเวนี่ช่องส่องเป็ดกับอีป่วยจุดเทียนเรียกบอกมาช่วยมาเรียกผีเทียนไม่ดับทริคแคนเดิลช้อปปี้มี เอามาหลอกบอกว่าผีมาป้องเทียนกิ่งแก้วโรสดินแดนนี้มีผีเปรตอบต.ผู้วิเศษมันขีดเขียน เบิกเสาไฟสร้างรูปปั้นคอยเบียดเบียนทุจริตกูกราบเรียนท่านผู้ชมข่าวเสาไฟกินรีคดีใหญ่กูอ่านแล้วแสนปวดใจไม่สุขสมไอ้หอกหักราชาเทพแดกพุงกลมตำรวจจ๋ามาอบรมอบต.ติดหาแม่มึงหรือไงไฟประหลาดติดไปสะอโนดาตป่าสมอติดถี่ยิบทุก10 เมตรผียืนรอติดหาพ่อปปปรออะไร ศรีสุวรรณจันทร์อังคารก็งานเข้าเซิงไปแล้วเรื่องเทาเทาทนไม่ไหว เรื่องเสาไฟควรจะสร้างเสาหัวควายเตือนสติความชั่วร้ายโกงเกินจริงส่วนหน้ากากของพี่ศรีสุวรรณา ดูร้ายราวงยักษาหน้านิ่งๆหน้ากากสีหลายลวดลายหน้ากากลิง ใส่เสื้อเหลืองไว้คอยวิ่งติงเสาไฟ รับเงินเดือนรับเบี้ยเลี้ยงจากไหนหนอถึงวิ่งสู้เป็นลาล่อกูสงสัย หรือเลียนแบบอีแรมบ้าผู้นอกใจ ฆ่าทักษิณแล้วรับใช้คสช.เรื่องหัวกันปปป.ออกมาล่าข่าวโคมไฟอย่ารอช้าชาวบ้านขอส่วนพี่ศรีไปตามสืบอบต.
กรมโยธามีขี้ช่อหรืออย่างไร ปี 64 มีคดีมาหนึ่งรอบ สำนักข่าวเข้าตรวจสอบทำข่าวขาย ศรีสุวรรณนั่งเกาหัวกี่ร้อยราย เรื่องเสาไฟติดเข้าไปทุกวงการ บักเคโรวิษณุวิษณะ คุมงบดุลยิ้มเสยะลูกปากหวาน อบต.ทั่วประเทศงบประมาณ วิษณุมันแบ่งหารรับกันไป ต้องประกวดต้องประชันดันสกอร์ ปั้นโครงการความเพียงพอพอที่ไหน งบพิเศษเป็นรางวัลจัดกันไป หาดูเองเรื่องง่ายๆการบัญชี พอได้เงินก็แบ่งกันสิพี่น้อง จะกี่กองมันยกร่องหลากหลายสี ให้ลุงป้าไปเปิดร้านป้ายพิธี ขายเสาไฟหลายๆที่อย่าลีลา นามสกุลห้ามคล้ายกันเดี๋ยวโดนจับ ไปเปลี่ยนสิไฟบังคับเพราะเงินหนา หัวกันเองญาติห่างๆแค่มองตา เงินลอยไปของก็มาไฟราตรี แล้วอีดอกอีศอกหมูตู่พิภพ ประกาศเลยหากใครพบเรื่องภาษี ทุจริตงบประมาณผลาญทุกปี บอกตูบด้วยเพราะตูบมีคุณธรรม แต่อย่าถามอบต.ราชาเทวะ เดี๋ยวตูบเองจะเบอะบักคนจะขำ เสาแสนเดียวเขาเรียกเสาประติมากรรม ทำยากนะละเอียดล้ำทุกตำบล ส่วนทางเท้าจะแตกหักมีน้ำเน่า ปิดตัวหนอนเหยียบเบาๆน้ำก็พ่น ทางถนนมีหลุมบ่ออลวน แต่ป้ายพ่อคนเบื้องบนงามตระการ แค่เรื่องเสาก็เน่าเฟะเละเป็นโจ๊ก กูตามอ่านกูชะโงกหาหลักฐาน เยอะไปหมดชาวเน็ตบอกไม่ทันการ สร้างเว็บเลยคนทุกบ้านช่วยดูที ปี 65 เดือนมีนามาอีกแล้ว เมืองสระแก้วติดเป็นแถวติดให้ผี กรมโยธารับผิดชอบเจ้าพิธี วังเวงมากสาวกาลีศรีกลา โน่นริมคลองพระสะทึงตะลึงงัน 34 ต้นตันตันไอชาติหมา เงิน10 ล้านผลาญละลายด้อยปัญญา คนติดตั้งแม่เป็นหมาหรือไอ้ควาย สมองมึงถึงไม่คิดไม่วิเคราะห์ ติดถี่ยิบนั่งหัวเราะแล้วแยกย้าย ไฟไม่ติดเสียเวลาหน้าอับอาย เบิกเงินเกินเอาไปใช้เที่ยวต่างแดน เทศบาลเมืองสระแก้วโดนแซวยับ สมน้ำหน้าโดนคนสับคนล้านแสน โลกออนไลน์สาปให้ตายเป็นตัวแลน ใครที่ติดให้โดนแขวนบนเสาไฟ ราชาเทวะจับปะทะกับสระแก้ว ไอ้หอกหักติดเป็นแถวข่าวเงียบหาย พอเจออีกก็ดังอีกข่าวกระจาย พอข่าวเงียบก็เบิกใหม่ได้สตางค์ วนเวียนไปเบิกไม่เลิกทำเงียบเงียบรวยลับลับเสาสวยเนียบห้ามขัดขวาง ทั่วประเทศมีทุกมุมมีทุกบาง ทุจริตอย่างกว้างขวางสางครองเมือง อ้าวไอ้ตูบไอ้หน้าโง่มาไงวะ ข่าวปีก่อนราชาเทวะใส่เสื้อเหลือง พนมกรกราบวันพ่อเสือกรุ่งเรือง เงียบเลยนะไม่หาเรื่องแม่มึงตาย มาปีนี้ปี65หมาก็เห่า เสานาคน้อยมายืนเศร้าไม่สดใส กินนรีนกหรือผีติดเข้าไป ทุจริตยุคควายไทยคสช. 22 มีนาคมลมพายุ พัดในห้องแสนมาคุห้องไหนหนอ ห้องประชุมของบักตูบนั่งหน้างอ ด่าตัวเองสับปังตอต่อหน้าคน ว่าเรานี้ทำงานหนักนาก็ไถ ตูบปวดใจยายคนไทยไม่เคยสน ด่าว่าเราโง่โง่โง่และน่าทน ตูบงงมากก็เลยพ่นเอ่ยวาจา โง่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 คูณร้อยโง่โง่โง่ดูต่ำต้อยคนด้อยค่า โง่โง่โง่เรื่องเสาไฟไม่นำพา โง่โง่โง่เบิกเงินตราประชาชน โง่โง่โง่พานพาโลไอ้โฉเก โง่โง่โง่ไอ้เกเรจ้องจี้ปล้น โง่โง่โง่มินิฮาร์ทสัปปดน โง่โง่โง่ปิดถนนเพื่อคนเดียว โง่โง่โง่ออกซีดีอย่าโอนนะ โง่โง่โง่แผ่นขยะให้ควายเคี้ยว โง่โง่โง่คอลเซ็นเตอร์มาปีนเกลียว โง่โง่โง่ไอ้หำเหี่ยวสมองตัน โง่โง่โง่ธรรมนัสตัดสวาทโง่โง่โง่ไม่ฉลาดเสือกขยัน โง่โง่โง่บ้านน้ำไฟฟรีทั้งวัน โง่โง่โง่เอามีดฟันด่าตัวเอง จบไปก่อนกลอนตอนนี้50บท เรื่องเสาไฟคนคิดคดควรเครียดเคร่ง หัดโฟกัสตรงจุดเดียวเลี้ยวบรรเลง หาคนดีหาคนเก่งมาทำงาน ไฟสว่างทางสะดวกมีน้ำใส คือความสุขของคนไทยนะทหาร คนกินอิ่มนอนหลับได้ไม่รำคาญ คือความสุขเรื่องพื้นฐานความเป็นคน บัญชีเงินของบักตูบมีเท่าไหร่ เคยชี้แจงไหมไอ้ควายไอ้หน้าขน ปกปิดไว้กี่ปีแล้วไอ้หน้าทน สาระเลวไอ้โจรปล้นประเทศไทย จบตอนเสาไฟกินนรีเสาไฟพญานาคเสาไฟควายตูบเสาไฟหน้าโง่
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี